หลังจากที่เรานะครับเล่นแบบฝึกสอนมานานแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราจะได้นะครับทำภารกิจจริงๆสักทีนะครับ ก็เราเนี่ยก็จะกลายเป็น hunter นะครับจริงๆของจากหมู่บ้านโคโคโตะแล้วนะครับ เป็นโดโรแวนนะครับผู้ใช้ดาบใหญ่นะครับ rank 1เอาล่ะครับผมหลังจากที่เรานะครับทำภารกิจแบบง่ายๆมานานแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวาระที่ดีนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ทำภารกิจเลเวลที่ 2 แล้วนะครับทุกคนนะครับเห็นไหมครับข้างล่างว่าจะมี urgent quest นะครับ urgent quest ก็คือ quest ฉุกเฉินนะครับ quest ด่วนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด quest ด่วนดีกว่าว่าคืออะไรนะครับ quest เป็น hunting quest นะครับ เป็น quest ที่เราต้องไปล่า monster นะครับ Your first monster hunt ก็คือการล่า monster ครั้งแรกของเรานะครับของคุณนั่นเองนะครับ Reward นะครับได้ตั้ง 200 เซนีนะครับ มีค่าสัญญาด้วยนะครับ 100 เซนีก็ถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจเสร็จก็ได้คืนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ รายละเอียดก็คือให้เรานะครับ slay นะครับก็คือโค่นนะครับโค่น3 Velociprey ลงนั่นเองนะครับ ก็คือให้เราจัดการนะครับเจ้า Velociprey นั่นเองนะครับ รายละเอียดนะครับ requester นะครับคนที่ร้องขอคนที่เรียกร้อง quest นะครับก็คือเป็น village guard นะครับเป็นยามนะครับเป็นรปภหมู่บ้านเรานี่แหละนะครับ บอกว่า help นะครับช่วยด้วยนะครับ the children นะครับ are being attacked นะครับเติม ed นะครับถูกนะครับถูก attack นะครับ by small blue monster นะครับถูก attack นะครับถูกโจมตีโดยนะครับ monster นะครับสีฟ้าตัวเล็กนะครับ called นะครับเติม ed นะครับถูกเรียกว่า Velociprey ก็คือเรียกว่าเจ้า Velociprey นั่นเองนะครับ Three of the beast นะครับ are outside นะครับ เจ้าสัตว์ประหลาด 3 ตัวนี้นะครับ มันอยู่ข้างนอกนะครับ do something นะครับก็คือทำอะไรสักอย่างสินะครับ ก็โอเคพอจะเข้าใจได้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องไปจัดการเจ้า Velociprey 3 ตัวนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมเนี่ยจะซื้อหรือว่า craft อาวุธอะไรเพิ่มดีไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตังค์ผมเหลือแหล่แล้วนะครับ เอาล่ะ ผมจะทำการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของดาบของผมนะครับ เป็น Iron Sword Plus นะครับ เอาล่ะ เติมเลยแล้วกันนะครับ ขออัปเกรดดาบหน่อยนะครับ โอ้โห โอเค ตอนนี้เราก็ตีแรงขึ้นแล้วนะครับ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปจัดการเจ้า Velociprey กันเลยนะครับ เรานะครับจะไปจัดการเจ้า Velociprey กันนะครับ ผมขอกินนี่กันนะครับ กิน ration ก่อนนะครับ เพิ่มนะครับ จะได้วิ่งเร็วๆนะครับ ไหนๆใครมันมาทำร้ายนะครับ คนในหมู่บ้านเรานะครับ เราก็ไปจัดการมันดีกว่านะครับ นะครับลักษณะตัวนะครับสีฟ้านะครับ ตัวเล็กเลยแล้วก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ เหมือน raptor นะครับ แต่จาก quest ได้บอกว่าเราต้องจำโค่นนะครับ หรือว่ากำจัดนะครับ3ตัวด้วยกันนะครับ ไป เราไปจัดการมันดีกว่านะครับ คงไม่คณามือนะครับ นักดาบสุดโหดอย่างเรานะครับ โอเค เฮ้ย มันพลิ้วจังวะ เฮ้ย พลิ้วเกิน โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดีหว่าน้อง เอ้ย ก็เจ้า เวโลซิเพเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะดุร้ายนะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามันอยู่กันเป็นฝูงนะครับ บางทีก็อาจจะน่ารำคาญได้นะครับ เวลาที่เราไปล่า monster ตัวอื่นนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับในการจัดการนะครับ การล่า monster จริงๆของเรานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเล่น tutorial มาตั้งนานนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้า Velociprey กันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ซึ่งเจ้า monster ที่เราล่าวันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Velociprey นะครับ Aggressive Carnivorous Monster that often travel in pack นะครับ Even a master hunter should take care not to be surrounded. While ranging up, they are found in many different areas such as นะครับ jungle or forest and hills นะครับ Aggressive นะครับ aggressive ก็คือก้าวร้าวนะครับ Carnivorous ก็คือกินเนื้อนะเป็น monster นะครับ aggressive carnivorous ก็คือเป็น monster ที่ว่ากินเนื้อแล้วก็มีความก้าวร้าวนะครับดุร้ายมากๆนะครับ That often travel in pack ก็คือมักจะนะครับเดินทางหรือว่าอยู่กันเนี่ยเป็นแพ็คหรือว่าเป็นฝูงนั่นเองนะครับ Even a master hunter นะครับแม้กระทั่งนะครับคนที่เป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยนะครับ should take care นะครับ not to be surrounded นะครับควรที่จะระมัดระวังนะครับไม่ควรที่จะถูกนะครับ surrounded ก็คือถูกล้อมรอบนะครับโดยพวกมันนั่นเองนะครับ Wide ranging ก็คือนะครับกว้างขวางนะครับ they are found in many different area นะครับก็คือเจ้า Velociprey เนี่ยนะครับถูกพบได้นะครับในหลากหลาย area หรือว่าหลากหลายพื้นที่เลยนะครับ such as นะครับเช่นนะครับ jungle ก็คือป่าดงดิบนะครับ forest ก็คือป่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ hill ก็คือพวกเนินเขาพวกนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราสำเร็จ quest แล้วเนี่ยเราก็มาดูดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยได้รางวัลของอะไรบ้างมานะครับ จากการที่เราทำภารกิจนับจัดการ Velociprey นะครับ โอเคนะครับของที่เราได้มาจากเจ้า Velociprey นะครับก็จะมีเป็นสเกลนะครับ มี fang แล้วก็มี hide นะครับเอาล่ะ Velociprey นะครับสเกลก็คือเป็นเกล็ดนะเป็นเกล็ดเป็นเหมือนกับจุดที่เป็นเหมือนเกล็ดมังกรเกล็ดของไดโนเสาร์นะครับ ประมาณอย่างนั้นของเจ้า Velociprey นะครับ Scale นะครับ obtain นะครับก็คือได้รับมานะครับ by carving up a velociprey นะครับ blue and black in color นะครับ ก็คือเป็นเกล็ดนะครับที่ได้มาจากการแล่เนื้อนะครับแล่นะเจ้า Velociprey นะครับ มีสีนะครับดำแล้วก็สีฟ้านะครับ ต่อมาครับผม Velociprey Flank นะครับก็คือเป็นเหมือนเขี้ยวนะครับของเจ้า Velociprey นะครับ Sharp ก็คือคมนะครับ Sharp มีความคมมากนะครับ Though นะครับ not as sharp as Wyvern Fang นะครับ แม้ว่าจะไม่คมนะครับ เท่ากับ Wyvern Fang นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความคมเท่ากับเขี้ยวของ Wyvern ก็ตามนะครับ Used to make bowgun ammo นะครับ ก็คือใช้ในการสร้างนะครับกระสุนของ bowgun นั่นเองนะครับ หรือว่าพวกหน้าไม้นั่นเองนะครับ ต่อมา Velociprey Hide ก็คือหนังนะครับ เป็นส่วนของหนังนะครับ Hide obtained by carving up a Velociprey นะครับ Value as a fusing item in armor craft นะครับ ก็คือหนังนะครับที่ obtained by carving up นะครับ ได้รับมาจากการแล่นะครับเจ้า Velociprey นะครับ Value as a fusing item in armor craft นะครับ ก็คือมีประโยชน์นะครับในการนำไปใช้ผสมประกอบในการสร้างชุดเกราะนั่นเองนะครับ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาขายเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับลอง sell ดูเลยแล้วกันนะครับ สเกลนะครับขายได้ 40 zeny นะครับ Fang ขายได้ 15 zeny นะครับ Hide ขายได้ 28 zeny ก็ราคาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้ทำชุดเกราะน่าจะดีกว่านะครับ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับในส่วนของการล่ามอนสเตอร์ครั้งแรกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ